สมรภูมิในกาซาที่ว่าเป็นอีกหนึ่งในพื้นที่ที่ทั่วโลกจับตาค่ะ เนื่องจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการรายงานว่าเกิดเหตุโจมตีใกล้กับจุดแจกจ่ายความช่วยเหลือทางตอนใต้ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 30 คนนี่ผู้บาดเจ็บอีกเป็นร้อยคนเลยนะคะ
พยานบางส่วนอ้างว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลนะคะ แต่ทางกองทัพอิสราเอลออกมาปฏิเสธค่ะ พร้อมกับกล่าวโทษไปยังกลุ่มฮามาสนะคะว่าเป็นผู้ปล่อยข่าวปลอมค่ะ แล้วก็กำลังตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ท่ามกลางการโจมตีที่ยังเกิดขึ้นในหลายจุดทั่วกาซาค่ะ นี่เป็นนาทีที่เกิดระเบิดขึ้นในพื้นที่ที่พักอาศัยในกาซาซิตี้ของกาซาค่ะ จนส่งผลให้เกิดฝุ่นฟุ้งไปทั่วบริเวณ ท่ามกลางความแตกตื่นของผู้คนโดยรอบ ที่เร่งเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของอิสราเอล เบื้องต้นยังไม่ชัดเจนนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุโจมตีนี้กี่คน ขณะที่อีกจุดหนึ่งค่ะ เกิดระเบิดขึ้นที่อาคารหลังหนึ่งของเมืองดังกล่าวเช่นเดียวกัน ส่งผลให้ประชาชนที่กำลังเดินอยู่ในบริเวณโดยรอบต้องรีบวิ่งหนีเพื่อหาที่กำบังเพื่อความปลอดภัย หลังกองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศด้วยขีปนาวุธ มุ่งเป้าอาคารหลังดังกล่าว จนส่งผลให้ได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ ภาพการโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุโจมตีใกล้กับจุดแจกจ่ายความช่วยเหลือในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาค่ะโดยหน่วยงานสาธารณสุขของกาซาเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าว ส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 31 คน บาดเจ็บอีกกว่า 170 คน ขณะที่พยานที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างนะคะว่ากองทัพอิสราเอลเปิดฉากยิงในจุดดังกล่าว ขณะที่ชาวปาเลสไตน์กำลังรวมตัวกันเพื่อรอรับอาหารค่ะ
Here in the city of Rafah, right behind me, you can see one of the distribution centers we opened in the last 3 days.
ด้านกองทัพอิสราเอลปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ยิงพลเรือน ที่อยู่ใกล้หรือว่าอยู่ภายในจุดดัง กล่าว
So far, we opened 4 distribution centers, and we are intending to open more of them.
โดยโฆษกกองทัพอิสราเอลระบุด้วย นะคะว่าจะสอบสวนทุกเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นที่จุดแจกจ่ายความช่วยเหลือทุกเหตุการณ์ค่ะ พร้อมกล่าวหากลุ่มฮามาสนะคะว่าเผยแพร่ข่าวลือแล้วก็ข่าวปลอม รวมทั้งพยายามขัดขวางชาวปาเลสไตน์ไม่ให้เข้าถึงความช่วยเหลือค่ะ ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลยังได้มีการเผยภาพซึ่งอ้างว่าถ่ายเมื่อวันอาทิตย์นะคะ โดยเป็นภาพในช่วงกลางวันที่เมืองคันยูนิสทางตอนใต้ของกาซา โดยมีการเผยให้เห็นชายสวมหน้ากากติดอาวุธกำลังยิงใส่พลเรือนที่รอรับความช่วยเหลือค่ะ ด้านมูลนิธิกาซา Humanitarian Foundation ของสหรัฐที่ดำเนินการแจกจ่ายความช่วยเหลือให้กับชาวกาซาในพื้นที่ดังกล่าว ปฏิเสธเช่นเดียวกันนะคะว่าไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บใกล้กับสถานที่ดังกล่าวค่ะ และการดำเนินการแจกจ่ายความช่วยเหลือทั้งหมดให้กับชาวกาซานั้นเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นค่ะ นอกจากนี้ทางมูลนิธิยังกล่าวหากลุ่มฮามาสด้วยนะคะว่าได้สร้างรายงานข่าวปลอมขึ้นมา เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเน้นย้ำถึงความไม่ปลอดภัยในการส่งมอบความช่วยเหลือไปยังกาซาค่ะหลังจากอิสราเอลเปิดทางให้มีการจัดส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังพื้นที่ขัดแย้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปิดกั้นมานานเกือบ3 เดือนด้วยกันและยังเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มฮามาสและอิสราเอลต่างกล่าวโทษกันไปมาว่าอีกฝ่ายทำให้ความพยายามในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนั้นล้มเหลวค่ะ โดยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะคะกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่าได้ตอบกลับข้อเสนอหยุดยิงที่สหรัฐเป็นฝ่ายร่างขึ้นซึ่งทางกลุ่มพร้อมปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่ยังมีชีวิต10 คนค่ะและคืนร่างตัวประกัน18 คนเพื่อแลกกับผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์จำนวนหนึ่งพร้อมทั้งขอแก้ไขข้อเสนอบางประการแล้วก็มีการย้ำข้อเรียกร้องเดิมก็ได้แก่การหยุดยิงถาวรการถอนกำลังอิสราเอลออกจากกาซาทั้งหมดและรับประกันการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้ากาซาอย่างต่อเนื่องซึ่งข้อเรียกร้องเหล่านี้ไม่มีอยู่ในแผนหยุดยิงที่สหรัฐเสนอล่าสุดที่อิสราเอลยอมรับแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นข้อเรียกร้องที่อิสราเอลปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะ ขณะที่ด้านของสตีฟ วิตคอฟค่ะผู้แทนพิเศษด้านตะวันออกกลางของสหรัฐระบุว่าได้รับคำตอบของฮามาสต่อข้อเสนอของสหรัฐแล้วนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้และเป็นท่าทีที่ไม่เกิดประโยชน์ค่ะซึ่งฮามาสควรยอมรับกรอบข้อเสนอที่วางไว้ในฐานะรากฐานของการเจรจาที่จะจัดขึ้นต่อไปในเร็วๆนี้เพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิง 60 วันให้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งสหรัฐเองก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดของร่างดังกล่าวนะคะแต่มีรายงานนะคะว่าแผนนี้ประกอบด้วยประเด็นสำคัญก็จะได้แก่การยุติการสู้รบ 60 วันค่ะการปล่อยตัวประกันอิสราเอล 28 คนทั้งผู้ที่ยังมีชีวิตแล้วก็เสียชีวิตแล้วในสัปดาห์แรกแล้วก็จะปล่อยเพิ่มอีก 30 คนหลังหยุดยิงถาวรค่ะแลกกับอิสรภาพของผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์ 1,236 คนกับการส่งคืนร่างชาวปาเลสไตน์ 180 คนรวมทั้งการจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าเขตกาซาผ่านองค์การสหประชาชาติและก็หน่วยงานอื่นๆค่ะ
ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเรื่องของ สิ่งที่ฮามาสกับทางด้านของอิสราเอลออกมาให้ข้อมูลเนี่ยคืออิสราเอลยังคงปฏิเสธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็สื่อตะวันตกที่มีการรายงานข่าวออกมาก็คือบอกว่าอาจจะยัง ไม่สามารถที่จะ verify หรือว่ายืนยันข้อมูลได้บางสื่อเนี่ยบอกว่าพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลจากภาพหรือว่าคลิปที่มีการส่งออกมาเพราะว่าสื่อต่างชาติไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปทำข่าวในกาซาบอกว่าอยู่ระหว่างการดูว่าจุดต่างๆพิกัดต่างๆอย่างเช่นที่อ้างว่าเป็นจุดที่เป็นถนนซาลาอัลดินที่น่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจริงหรือไม่แต่ว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยก็จะเห็นภาพของผู้เสียชีวิตเยอะแล้วก็จะมีข้อมูลจากสื่อบางสำนักอย่างเช่นอัลจาซีราที่รายงานบอกว่ามีการกล่าวอ้างถึงสัญญาแพทย์ที่อยู่ในนั้นที่ออกมาให้ข้อมูลว่าการโจมตีเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะจริงๆนอกจากจุดนี้ก็มีรายงานมีการโจมตีเกิดขึ้นในอีกหลายจุดที่เป็นจุดแจกจ่ายความช่วยเหลือนะคะส่วนถ้าเกิดไปดูที่ฟากฝั่งอียิปต์มีการเปิดเผยมาเหมือนกันว่าจริงๆทางการอียิปต์ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอาหารต่างๆที่หมดอายุแล้วที่จริงๆเหมือนคาดว่าน่าจะเข้าไป เอาไปช่วยเหลือชาวกาซาในพื้นที่เนี่ยมันหมดอายุแล้วก็ต้องส่งมาทิ้งมากำจัดที่อียิปต์ประเมินเบื้องต้นเนี่ยเขาคาดการณ์คร่าวๆกันว่าน่าจะเป็นรถบรรทุกเกือบ 40 คันได้นะคะทำให้หลายฝ่ายก็กังวลว่าปกติความช่วยเหลือก็น้อยอยู่แล้วแต่หลายๆอย่างมาหมดอายุลงไปอย่างนี้แล้วชาวกาซาเนี่ยจะสามารถทนต่อความอดอยากไปได้อีกนานแค่ไหน
ครับ